อันนี้พี่โซเฟียใช้ของเราครั้งแรกไหม
โอ้ใช้มานานแล้วค่ะใช้มาตลอดใช่ค่ะไม่เคยทิ้งเลยค่ะคู่นี้ตลอดค่ะ
อ๋อใช้มานาน อืม อืมตลอดเพราะอะไรคะพี่ประทับใจอะไรที่สุด
ตลอด อ่าก็คือเราเห็นผลลัพธ์ไงคะว่ารู้ว่าผักเนี่ยมันไม่ค่อยเน่าดูดีดินเดินก็คือดูดีขึ้นเยอะอะค่ะรู้สึกว่าหนอนมันซาไป
อืม หนอนมันซาไป
ใช่ค่ะเพราะช่วงนี้ความจริงหนอนจะเยอะก็รู้สึกว่าเบาไปเยอะ
อ่า อ๋อเบาไปได้เยอะเลยใช่ไหมคะวันเดียวเนี่ยคะ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
โอ้ปีที่แล้วที่ปลูกผักแขนงแบบเนี้ยได้ห้าหมื่นแต่ปีเนี้ยน่าจะเกินหรืออะไรเงี้ยพอจะเป็นไปได้ไหม
ได้ค่ะปีนี้เกินค่ะหลักแสน
ปีนี้หลักแสน
CEO ลุยสวน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะยังไม่ไปไหนไกลนะคะวันนี้เรามาที่สวนผักค่ะด้านนี้เป็นในส่วนของผักกาดนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลุยส่วนด้านนี้ก็เป็นในส่วนของแขนงนะคะก็บอกได้ว่าสองผักนี้เป็นผักเศรษฐกิจค่ะยังมีความต้องการในตลาดนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาที่นี่นะคะเพื่อมาถามว่าคุณพี่เจ้าของสวนเขาใช้อะไรยังไงบ้างนะคะเห็นกระซิบมาบอกว่าใช้ของเราหลายตัวเลยนะคะแล้วก็มาดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงไปเจอกับเจ้าของกันดีกว่าค่ะโห
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกที่พร้อมตัดนะคะโอ้โหกอเท่านี้เลยสวัสดีค่ะพี่โซเฟียนะคะแนะนำตัวให้ในนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อโซเฟียค่ะทำไร่อยู่ที่นี่แหละค่ะ
เมื่อกี้ในเข้ารายการไปแล้วในบอกว่าในมีในส่วนของผักกาดขาวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคนที่นี่เรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ ลุยค่ะ
ลุยเห็นไหมเรียกว่าลุยนะคะ
ค่ะ
<laughs> นะคะแล้วส่วนด้านนี้ก็เรียกแขนง
ใช่ค่ะ
แขนงกับลุยหรือว่าผักกาดขาวอันนี้ได้งงค่ะผักกาดขาวได้ยังไงคะไม่เคยเห็นในตลาดมันต้องแบบเป็นหัวแบบ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเวลาถึงอายุเขาเขาจะมีห่อขึ้นมาเป็นเป็นรูปเลย
อ๋อห่อแล้วถึงเวลานั้นเราค่อยตัด
แล้วถึงจะตัด ค่ะ
ใช้ระยะเวลากี่วันคะพี่
ประมาณห้าสิบวันนะคะ
ห้าสิบวันถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ใช่ค่ะมันแล้วแต่บางทีช่วงเวลาถ้าเกิดว่าฝนมันตกชุกอะเขาจะงอกช้ามันก็จะช้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้ในส่วนของผักกาดขาวนะคะ
ค่ะ
ส่วนด้านนี้ก็คือแขนง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้พร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว เมื่อกี้เราเดินมาคือช่วงต้นๆเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แขนงนี้ใช้เวลากี่วันคะพี่ ในการปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวได้ขายได้ไงค่ะ
ปลูก ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มตัดยอดแล้วค่ะหนึ่งเดือนตัดยอดเสร็จก็ประมาณสักสองอาทิตย์ก็จะเริ่มหักเป็นแขนงอย่างที่
อ๋อ อ๋อที่เห็นก็คือ
เห็นค่ะค่ะ
ส่วนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
หักเอายอดๆมัน แสดงว่าแขนงอายุน้อยกว่าเก็บเกี่ยวขายได้เร็วกว่า ผักกาดขาวต้องรอประมาณห้าสิบวันอัพอืม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าแขนงมันจะเก็บได้หลายรอบนะคะหมายถึงว่าพอแขนงหนึ่งก็จะมีแขนงสองแขนงสามแล้วแต่การดูแลค่ะถ้าเกิดเราดูแลดีต้นก็เก็บได้หลายรอบแต่อันนี้คือรอบเดียวหมดเลย
อ๋อ รอบเดียวหมดเลยแขนงเก็บได้หลายรอบงั้นแสดงว่าการลงทุนหนึ่งครั้งได้รายได้ต่อต้นเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ รอบได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
นู่นรอบดงข้างหลังนั้นได้หกรอบแล้วค่ะ
หกรอบ
ค่ะ
เรามาดูในส่วนของแขนงนะคะที่เมื่อกี้พี่โซเฟียบอกเราว่าหนึ่งกอตัดได้หลายรุ่นเรามาดูนะกอนี้มีหนึ่ง
สอง สาม สี่
สี่ที่พร้อมตัดแล้วก็มีกอเล็กอีกนะคะที่พร้อมออกมาก็หนึ่งสองสามสี่แล้วมีหนึ่งกอแต่กอนี้นี่เห็นชัดเลยว่าโหหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก
หกที่พร้อมตัดนะคะแต่เขาบอกว่าหนึ่งกอเนี่ยไม่ได้ว่าตัดครั้งเดียวแล้วจะจบนะเขาบอกว่าตัดได้ถึงหกครั้งที่เขาเก็บไว้ อันนี้ปลูกกี่ไร่พี่
อันนี้ลงได้สองไร่ค่ะ
สองไร่ทุนต่อการปลูกหนึ่งครั้งเท่าไหร่คะ
ถ้ามันรวมๆก็น่าจะประมาณสองหมื่นอัพอะค่ะต่อไร่
สองหมื่นอัพ
ค่ะ
ขายต่อครั้งได้เท่าไหร่คะพี่
แล้วแต่ราคาตลาดค่ะแต่ว่าปีนี้ราคาดีมากด้วย
โอ
ถ้าผักสวยก็ยิ่งได้ราคา
้ โอ้อันนี้ถือว่าสวยไหมคะ
สวยค่ะสวย
งั้นแสดงว่าที่ขายไปนี่คือได้เกรดดีหมดราคาดีราคาเต็มใช่ไหมคะงั้นตอนนี้ขออนุญาตถามพี่โซเฟียว่าวันนี้เรามาในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
Ultrasoil ต้องถามว่าพี่โซเฟียใช้ Ultrasoil ของเรายังไงบ้างคะ
อ่าในการเตรียมดินก็ฉีดไบโอค่ะ
ในการเตรียมดินใช้ไบโอ
ใช่ค่ะหมักแล้วก็ฉีด
อ่า หมักแล้วก็ฉีดลงดินเลย
ใช่ค่ะทุกครั้งที่จะฉีดยาเชื้อราก็จะฉีดจอบทองกับไฮโกทุกครั้งค่ะทุกครั้ง
อ๋อทุกครั้งนี่ประมาณกี่วันครั้งคะพี่
บางถ้าช่วงฝนชุกๆก็สามวันครั้งค่ะสามวัน
สามวันครั้งในส่วนของยาเชื้อราแล้วก็ใช้ในส่วนของไฮโกกระจอทองคำช่วยในเรื่องการบำรุงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ช่วยเรื่องไม่ไม่ไม่มีเน่าค่ะดงอื่นจะรู้สึกว่าจะเน่าเยอะ
อ่า
ของเราจะไม่ค่อยเน่าค่ะไม่ค่อยเน่า
อ๋อไม่ค่อยเน่าเพราะเรามีในส่วนของยาเชื้อราแล้วก็บำรุงไปด้วยเดี๋ยวนะอันนี้พี่โซเฟียใช้ของเราครั้งแรกไหม
โอ้ใช้มานานแล้วค่ะใช้มาตลอด
อ๋อใช้มานาน โอ
ใช่ค่ะ
้ ก่อนหน้านี้ที่ไม่ฉีดยาเชื้อราแล้วไม่ใช้ในส่วนของจอบทองคำหรือไฮโกอ่ะมันเป็นยังไงคะพี่
ประสิทธิภาพมันก็รู้สึกว่าด้อยกว่านะคะ รู้สึกว่าด้อยกว่าเพราะฉีดแล้วเราจะมองเห็นความแตกต่าง
อืม
มันจะดูดีขึ้นใบเบยมันจะใสขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่ครั้งนึงฉีดยาผิดเอาจอบทองอ่ะฉีดตัวเดียวไปเลย ไม่เอาอะไรปนเลยก็ดูดีขึ้นเลยค่ะ
อ๋อก็ดูดีขึ้น
อืม ค่ะ
งั้นแสดงว่าทำให้เราลดในเรื่องของยาเชื้อราลงได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
ลดปริมาณลงสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็ประมาณสักสี่สิบได้อะค่ะ ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างอื่นได้ใช้ผสมกับเราอีกไหมคะพี่มีปุ๋ยมีอะไรไหม
ใช่ เอาปุ๋ยก็มีหว่านค่ะ แล้วก็มียาหนอนก็ใช้อยู่
อ่ายาหนอนได้เราได้ใช้ในส่วนของยาหนอนของเราบ้างไหมคะคิ
ของบริษัท ใช้ค่ะใช้
อ่าใช้คิวมอนของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช้ ใช่ค่ะใช่
เป็นไงบ้างคะพี่
ดีค่ะดี รู้สึกว่าหนอนมันซาไป
หนอนมันซาไป
ใช่ค่ะ เพราะช่วงนี้ความจริงหนอนจะเยอะเพราะรู้สึกว่าเบาไปเยอะ
อ่า อ๋อเบาไปได้เยอะเลยใช่ไหมคะโอเคเยี่ยมเลย
ค่ะ
งั้นแสดงว่าก็เห็นชัดในเรื่องของยาหนอน
ใช่
เห็นชัดในเรื่องของโตไวขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่เน่า
ไม่เน่าเมื่อก่อนน่ะต่อครั้งในการปลูกเนี่ยกี่วันของเราเร่งระยะเวลาบ้างไหม
ช่วยได้เยอะ <clears throat> ระยะเวลาจะมาตรฐานประมาณนี้แหละค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคือผลผลิตที่ออกมาดีค่ะดี
ดีเหมือนประมาณว่าเยอะกว่ายอดสวยกว่าอย่างนี้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
โอ้ดีจังเลยพี่โซเฟียค่ะตอนพอเราตัดเสร็จพี่โซเฟียบอกว่าอย่างข้างในนี่คือแบบกี่รอบนะ
หกแล้วค่ะหกแล้ว
หกรอบ
ค่ะ
อันนี้พี่โซเฟียกะว่าจะสักกี่รอบคะ
เนี่ยถ้าต้นยังสวยๆอย่างนี้ก็หกรอบเจ็ดรอบได้แน่ๆค่ะ แต่ต้องดูแลเรื่องหญ้าด้วยนะคะ
อ๋อ
ไม่พยายามอย่าให้หญ้ารก
อืม
ถ้าหญ้ารกแล้วมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะมันจะเป็นที่เก็บแมลงอะค่ะ แมลงมันจะมาแอบซุกแอบซ่อนอยู่
อ๋อ อ๋อแต่ว่านี้พอเริ่มตอนนี้ก็มีในส่วนของใช้คิวมอนของเราด้วยช่วยในเรื่องแมลง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ยังใช้จอบทองคำกับไฮโก
ไม่เคยทิ้งเลยค่ะคู่นี้ตลอดค่ะ
อืมตลอดเพราะอะไรคะพี่ประทับใจอะไรที่สุด
ตลอด อ่าก็คือเราเห็นผลลัพธ์ไงคะว่ารู้ว่าผักเนี่ยมันไม่ค่อยเน่า ดูดีดินเดินก็คือดูดีขึ้นเยอะอะค่ะ
อืม อ๋อดีใจจังเลย
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ก็ลดต้นทุนในเรื่องของยา
ค่ะ
ของปุ๋ยลงไปได้บ้างเนาะเพราะเอาของเรามาเสริมใช่ไหมคะ
ได้ได้ ใช่ค่ะใช่
เห็นได้ชัดนะคะว่าอันนี้ก็คือเราใช้ผสมผสานกันได้ก็คือลดในเรื่องของสารเคมีลงลดในเรื่องของยาลงเนาะโอเคมากเลยอันนี้ถือว่าพี่โซเฟียมั่นใจขนาดแบบพร้อมที่จะแนะนำให้ครอบครัวบ้างไหม
ค่ะ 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 อืมมั่นใจค่ะมั่นใจมานานแล้วก็แนะนำใครถามก็บอกอยู่ค่ะ บอกอยู่ประจำ
อ๋อดีใจ
ว่าใช้ชุดนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ บอกตลอด
โอ้โหสุดยอดเลย
<chuckles>
ค่ะก็วันนี้เราก็เดินชมในส่วนของสวนผักนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณในส่วนของพี่โซเฟียมากๆนะคะที่มาแบ่งปันเราแต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็นนะคะเขากำลังแพ็คถุงกันอยู่จะชั่งน้ำหนักขายใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ตรงนี้มีแม่ค้ามารับตลอดใช่ไหมคะ
มีตลอดค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเขาแพ็คยังไงเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะไปพี่โซเฟียพาไนไปหน่อยค่ะอันนี้ของพี่เฟียนี่กี่วันเก็บนะ
ประมาณสิบสี่วันนะคะ
สิบสี่วันเก็บครั้งหนึ่งแต่วันนี้ได้กี่โลคะพี่
ค่ะ วันนี้ได้สองร้อยกว่าโลค่ะ
สองร้อยกว่าโลสิบวันเก็บครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้เก็บไปหรือยังคะ
เก็บมาเรื่อยๆอะค่ะเพราะว่ามันมีหลายแปลงอะค่ะสลับสลับเก็บกัน
อืม สลับเก็บกันวันนี้สองร้อยยี่สิบโลอันนี้เป็นแบบไหนคะพี่
อันนี้เป็นแบบแพ็คส่งอะค่ะ
แพ็คส่งแล้วเขาขายแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วแบบนี้คะทำไมเรียงไม่เหมือนกัน
อันนี้เขาน่าจะมีออเดอร์สั่งอะค่ะแล้วเขาก็คือโกยส่งได้เลย
อันนี้โกยส่งได้เลย
ค่ะ
ถุงนึงก็ห้าโลเหมือนกันใช่ไหมคะอุ้ยทำไมอันนี้หนักอ่ะ
อันนี้อันนี้สิบอันนี้สิบค่ะอันนี้สิบ
อ๋อ อันนี้ถุงละสิบโล
อันนี้สิบอันนี้ห้า
โกยส่งแบบนี้แสดงว่าเขาต้องไปแพ็คอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นแบบนี้แล้ว
ค่ะ
สิบโลตอนนี้เราส่งโลเท่าไหร่คะพี่เปีย
ตอนนี้แม่ค้าตีมาหกสิบบาทค่ะ
โลละหกสิบบาทร้อยโลก็
หกพัน
หกพัน
ค่ะ
สองร้อยโลวันนี้ก็หมื่นสองเมื่อกี้เนี่ยแอบได้ยินว่าสองร้อยยี่สิบโล
ค่ะ ค่ะ
สิบโลก็หกร้อยหมื่นสองหมื่นสาม
หมื่นสามพันสองร้อยเหรอคะ วันเดียวเนี่ยคะ
ประมาณนั้นค่ะ
โอ้งั้นแสดงว่าต่อครั้งในการปลูกเนี่ยว่าไอเนี้ยต่อครั้งเนี่ยเมื่อก่อนนะได้เท่าไหร่ประมาณได้ไหม
เมื่อก่อนนี้ประมาณยี่สิบกว่าบาทเองนะคะยี่สิบสามสิบนี่คือได้ราคาแต่ช่วงนี้คือราคาดีมากค่ะ
ราคาดีมากแล้วต่อครั้งพี่เฟียพอสรุปก้อนๆได้ไหมว่าครั้งปีที่แล้วที่ปลูกผักแขนงแบบนี้ได้ห้าหมื่นแต่ปีนี้น่าจะเกินหรืออะไรเงี้ยพอจะเป็นไปได้ไหม
ได้ค่ะปีนี้เกินค่ะหลักแสน
ปีนี้หลักแสนเพราะราคาดีด้วยแล้วผลผลิตเรางามด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะงาม
อ๋อแล้วประหยัดต้นทุนบ้างไหมใช้อัลตราซอยของเรา
ดีมากค่ะดีมาก
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์เนาะเราก็ชัดเจนว่ารอบนี้ก็คือได้สองร้อยยี่สิบโลซึ่งพอพี่เฟียทำก็คือมันหมุนเวียนหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
โอเคโอ้สิบเอ็ดโลสิบโลครึ่งค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โซเฟียมากๆนะคะที่พาเรามาดูผลลัพธ์ดีๆทั้งแขนงทั้งผักกาดขาวเนาะ
ค่ะ
ก็ตามธรรมเนียมค่ะขอฝาก gift set นะคะของอัลตราซอยให้กับพี่โซเฟียเนาะก็มีในส่วนของจอบทองคำไฮโกไบโอแล้วก็มีเสื้อสวยๆฝากพี่โซเฟียไว้ใช้ต่อจากนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กับรายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะ แล้วมาดูกันว่า อี พี ถัดไปเราจะไปที่ไหนวันนี้นายกับพี่โซเฟียขอลาไปก่อน บ๊ายบาย